สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเอ่อปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะคะ ก็น่าจะไม่ค่อยได้รีวิวกรอบทองนะคะ ก็เลยนำมารีวิวกันซะเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าใบนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่างานดีนะคะ ทองดีแล้วก็สภาพดีด้วยนะคะ ก็เป็น Triple D เลยนะคะ ก็มาชมกันเลย นี่นะคะเป็น ยกซุ้มด้านบนอย่างนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ ไม่ได้แบบใหญ่โตมากนักนะคะ แล้วก็ งานการแกะลายต่างๆขอบข้างนะคะ ก็จะมีพ่นทรายด้วยนะคะ ผสมกับการแกะลายเนาะนี่ดูการแกะด้านล่าง คือเป็นกรอบทองที่ไม่น้อยหน้าตลับทองเลยนะคะ แต่ก็จะเป็นน้ำหนักเนี่ยก็จะเบากว่าตลับทองนะคะสำหรับกรอบทองเนาะเพราะว่าชิ้นนะคะฝาหน้าฝาหลังเขาก็จะแยกกันนะคะ ไม่ได้เป็นงานชิ้นเดียวกันเหมือนตลับทองนะคะ นี่นะคะ งานด้านหน้า งานด้านข้างนะคะ คือทีเด็ดของใบนี้เลยนะคะ เพราะว่าแกะลายกระหนกนะคะ เขาแกะลายได้แบบ เรียกได้ว่าละเอียดนะคะ เพราะว่าดูด้านหลังมีด้านด้านหลังด้วยมีพื้นหลังด้วยนะคะ แล้วก็แกะลายเนี่ยเนียนมากนะคะ รูปแล้วก็เนียนสวยนะคะ ใบนี้สวยงามเชียร์เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบตามหาอยู่นะคะ เป็นกรอบทองจัมโบ้สองนะคะ หลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะคะ ก็ หรือความจริงแล้วเนี่ยอาจจะใส่รุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ นี่สวยงามจริง คือแกะลายเนียนๆมากเลยนะคะ ด้านข้าง แล้วดูห่วงนะคะ ห่วงนี่คือตัวเรียกได้ว่าคือแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบเลี่ยมเก็บเฉยๆไม่ได้เลี่ยมห้อยนะคะ เพราะว่าห่วงเนี่ยยังเชื่อมอยู่เลยนะคะ หลายท่านอาจสงสัยนะคะ กรอบทองเนี่ยบางทีเขาก็จะเชื่อมห่วงไว้นะคะ นี่นะคะ ก็ยังห่วงยังเชื่อมอยู่เลยยังไม่ได้ เรียกว่ายังไม่ได้บิดใช้งานเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อมไว้เสร็จแล้วเวลาเราบิดใช้งานอะไรอย่างนี้ก็ใช้ครีมอะไรประมาณนี้บางทีก็อาจจะต้องตัดเอาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าฝาหน้ากับฝาหลังเนี่ยจะเป็นคนละชิ้นกันนะคะสำหรับงานกรอบทองเนาะ ด้านหลังลายก็ สวยงามนี่นะคะ เดี๋ยวดันขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยไม่มีฉีกขาดนะคะ นี่ เป็นลายแบบนี้นะคะ ก็สวยงาม นี่ค่ะ สวยงามเลยนะคะสำหรับใบนี้ เราไม่มีฉีกขาดนะคะ เราก็ดูตามขอบเนาะเวลาที่เราดูสภาพของกรอบเราก็ดูบางที่เนี่ยอาจจะมีฉีกขาดเล็กน้อย แต่ว่ามันไม่ส่งผลต่อการใช้งานอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเลี่ยมเนี่ยเราก็ต้องพับพับไอตัวฝาหลังไว้อยู่แล้วนะคะ พับตรงนี้นะคะ ก็พับลงไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นมือสองนะคะ แบบมีบางทีอาจจะมีฉีกขาดเล็กน้อย ไม่ส่งผลต่อการใช้งาน แต่ว่าเราก็จะสามารถประหยัดพวกค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ นี่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็เรียกว่าความถูกใจของเราดีกว่าเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะ ใบนี้นะคะเป็น หนักอยู่ที่ แปดจุดสองเจ็ด กรัมนะคะ เป็นเดี๋ยวเราลองวัดขนาดกันดีกว่านะคะ เผื่อว่าใส่พระรุ่นอื่นได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ความกว้างของที่หน้าจอนะคะจะอยู่ที่ สาม เซนนะคะ ส่วนความสูงที่หน้าจอนะคะจะอยู่ที่ สามจุดแปด เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็หนัก แปดจุดสองเจ็ด กรัม น้ำหนักกำลังดี แล้วก็สภาพดีทองดีด้วยนะคะ ใส่เป็นกรอบเหรียญ เอ่อ กรอบพระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โตะนั่นเองนะคะ ก็ท่านไหนสนใจกรอบทองใบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็สอบถามทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร ศูนย์แปดเก้า เก้าแปดหก หกหกแปดห้า ได้เลยค่ะ ใบนี้ถือเป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ที่ฐิติเชียร์เลย เพราะว่างานเนี่ยทองด้านข้างเนี่ยเขาเนียนจริงๆนะคะ แล้วก็สภาพดีด้วยไม่มีฉีกขาดเลยนั่นเองนะคะ นี่ หรือจะมาเยี่ยมชมร้านก็ได้นะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ชั้นสาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ